สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเราช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งเช่นเคยค่ะ เจ้าแปดน็อต ลากลูกใหญ่นะคะ เทหินค่ะ เอ้ยยกยก มันบ่ไหล แล้วก็รับจ้างวิ่งนะคะ วิ่งเป็นตัน ป้าเราก็ รับจ้างบดนะคะงานนี้ ป้าเราก็รับบดเกรดนะคะ เดี๋ยวเสี่ยเบียร์ก็จะถอดลูกทิ้งไว้แถวนี้แหละค่ะ ก็จะเทตัวแม่ พอ ถ้าได้ยินเสียงเมียนี่คือหยุดเลยนะคะ บางทีไม่ได้ดู ไม่ได้ดูมือคนโบกนะ ฟังเสียงเมีย <laughs> ชินไง ชิน ได้ยินเสียงเมียนี่คือต้องหยุดปุ๊บเลยนะ พอดีแหละ ถอดระบบ โอเค กดไว้น้ำลา ไป เออ ตรงนี้แหละ ไม่ออก ไม่ออก เออ ไป ยกหมดเลย เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะถอยมาเสียบลูก
กองใหญ่อยู่นี่
เออ กองนี้คือใหญ่แท้ <laughs> เออ แล้วกองใหญ่กองเดียวอยู่ตรงนี้ มันเสียบได้ไหมเนี่ย
เยี่ยม
มันจะขึ้นมาเสียบได้ไง พอก่อน ได้บ่ล่ะ ต้องกดบ่ ตรงบ่ ขวาอีกบ่ เบาเบา ขวา ขวา ยังไม่ล็อก เอาลงบ่ ดูล้อหน้า ยังไม่ล็อกอ่ะ
แล้วมันก็ล็อก ก็ดึงใส่ล็อก
ก็ถ้าเป็นหัวลากเซมิดัมก็จะง่ายไปอีกแบบเนาะทุกคน แล้วก็เป็นพ่วงมันก็ มันก็ต้องถอดต้องต่อ แต่เซมิข้อเสียมันก็คือ มันก็ยกดัมไม่ได้พร่ำเพรื่อเนาะ มัน ต้องระวัง แล้วก็เข้าที่แคบบางที่ก็เข้ายากกว่ารถพ่วง
แหมก็หาแย่ใส่ก่อน
จมหยัง
นะ
จมหยัง
จม
สร้างเขาท้อ
หัวใจ เจ้าเด้ออีลา
เขาเขาจ้างเขาแลนดอก <laughs> เอาค่ะก็คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะคะ
เดี๋ยวเริ่มละ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อยู่ว่าสาย